สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft เวอร์ชัน พี ซี และ mod ที่ผมลงไว้จะเป็น mod Better Craft นะครับ โดยวันนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอดในเกมนี้กัน ไป ไปเลย โดยอันดับแรกนะครับ ผมว่าต้องสร้างบ้านซะก่อน โดยการตัดต้นไม้ โดยที่ในเกม Minecraft นะครับ คุณสามารถเอาของมาคราฟเป็นแผ่นไม้ได้นะครับ แล้วก็เอามารวมกันสี่ช่องเป็นโต๊ะคราฟครับ คุณสามารถใช้โต๊ะคราฟในการสร้างอุปกรณ์ เช่นขวานตัดไม้ได้นะครับ เนี่ยทำให้ตัดไม้ได้ไวขึ้น มีเรืออยู่ตรงนู้นด้วย เรืออะไรไม่รู้ ลองดู จะมีของให้ปล้นหรือเปล่า แต่ก่อนอื่นตัดไม้ก่อนดีกว่า ขวานสามารถตัดไม้ได้เร็วมากเลยครับ เนี่ยตัดหายทั้งต้นเลย หลังจากผมตัดไม้ได้ไปได้พอประมาณแล้วนะครับ ผมว่าจะไปสำรวจเรือนั่นหน่อยนะครับ ผมว่าผมสร้างบ้านไว้ใกล้ๆเรือนี่ป่ะ แถวๆนี้ ตอนนี้ก็กำลังจะมืดแล้วด้วย เดี๋ยวคาบของก่อน เป็นบล็อกไม้ เอามาสร้างบ้านครับ เดี๋ยวผมวางเสาก่อนเลยเราจะสร้างหลังเล็กๆไว้ก่อนครับ เอาพออยู่ได้นะครับ สามารถเอาหินมาครับเป็นเตาไฟได้นะครับ เตาเพลิง แล้วก็เผา นี่สว่าง อันนี้สร้างประตู ไม่ครับ อืม บ้านดูดีขึ้นเยอะ กินแอปเปิล อันนี้ทำเป็นขวานหิน ครับ เอาไว้ตัดไม้ อันนี้ทำเป็นประตูเล็กนะครับ ปิดไว้ ปิดไว้ ปิด มืด เนี่ยครับ เราก็จะได้ถ่านมานะครับ เอาไม้กับถ่านไปทำเป็นคบเพลิงนะครับ นี่ปักบ้านให้สว่างไว้นะครับ นี่ แค่นี้ก็ปลอดภัยแล้ว เดี๋ยวผมไปดูข้างนอกสักหน่อยนะครับว่า มีอะไรบ้าง เป็นซอมบี้นะครับ ซอมบี้ติดเชื้อ เราไม่ยุ่งแล้วกัน เราตัดไม้ต่อ แล้วก็ตัดไม้ เอ้ย มาแล้ว โอ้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  เฮ้ย โอ้ย โอ้ย อันตรายมากเลยตอนกลางคืน เข้าบ้านดีกว่า นี่อะไร ติดสถานะเลือดไหลด้วย เออ โอ้ย ตีไม่โดน นี่ อืม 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 เอ้ย แมงวัน โอ้ย เออ แย่ละ กลับ ไม่สู้ สู้ไม่ได้ โอ้โห เต็มเลย เว้ย โอ้ย อืม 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 เฮ้ย มันจะเช้าแล้ว ดีเลย